สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้กำนันบรูไนมาเยี่ยมลูกบ้านครับ วันนี้มาบ้านของเสือใบครับ แห่งบรูไนครับ เสือใบ เป็นบุคคลที่น่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้เสือใบมีอะไรให้เราบ้าง ไปเลยครับเนี่ยครับ เสือใบครับ สวัสดีครับ เสือใบครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
นี่เสือใบนี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
โอ้นี่หนุ่มบุรีรัมย์ครับ นี่มาทำงานบรูไนกี่ปีแล้วครับ
อ่าประมาณยี่สิบกว่าปีครับ
โอ้โหยี่สิบปีแล้ว
ครับผม
โอ้นี่ยังยังปีนี้ก็เท่าไหร่ครับยี่สิบหก
ปีนี้ก็ยี่สิบหกครับอ่าประมาณเราอ่ะ
นี่ครับ เรามาดูครับเสือใบมีอะไรบ้าง
อ่าผักกระแยงครับ
นี่ผักขยงครับ
ผักหนอกครับ
นี่ผักนอก
อ่าถ้าเป็นคนไทยจะรู้หรือเปล่าผักหนอกครับ
ผักนอกก็คือใบบัวบก
เออใช่ใช่แต่บางคนมันเรียกคนละอย่างอ่าอันนี้กระชายครับ
อ่า อันนี้ก็ กระชาย
กระชาย
ผัก
อันนั้นผักยี่ตูเขาเรียกนางรัก
โอ้แมงลักนางลักนะครับ แล้วแต่พื้นที่
อ่านางรัก
ต้นหอม
อ่าต้นหอม
นี่มีทุกอย่างครับ อันนี้หอมเป
อ่ามะเขือ
สะระเน
นี่ ผักชีผักชีลาว
ผักชีลาวก็มีครับนี่
อ่า อ่า
อันนี้อะไร
อันนี้บุรพาครับ
โหระพา
อ่าอันนี้หอม
อ่า อันนี้สะระเนอ่า
หอมครับ อ่า
นี่ครับ
มะเขือครับเยอะแยะอ่า
มะเขือ อันนี้มะเขือจานนะฮะ มะเขือ มะเขือ โอ้ อันนู้นนะครับ อันนั้นเป็นไรแฟง
แฟงอ่าน้ำอ่าเดี๋ยวดู
โอ้ ดูครับ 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 ลูกครับ
ถ่ายลูกครับเอ้ยสองลูกใหญ่ๆ
โอ้ เห็นไหมครับ คนไทยไปอยู่ไหนครับ ไม่มีคำว่าอดอยาก อันทางนั้นเป็นอะไรครับ ไก่
ไก่ครับลอกเล่าไก่ครับ
โอ้ มีเลี้ยงไก่ด้วย
อ่ามาดูครับมาดูไก่ครับอ่านี่ไก่
นี่
ครับไก่ครับ
นี่แหละครับ นี่คือวิถีพอเพียงครับ ของแท้เลยทีเดียว
เดี๋ยวมาดูเป็ดครับดูเป็ดครับ
เป็ดมีอีก
ครับมีเยอะครับ
โอ้โห
มาดูเป็ด
มีทุกอย่าง ทางเดินยากหน่อยครับ ทางเดินยากหน่อย
มาถ่ายนะครับหกตัวเลยครับเป็ด
อันนี้อะไรครับ คา
ขาครับ
โอ้
ขาสวยมากดูครับเป็ดครับ
อันนี้ เป็ดเทพ
เป็ดขาวอ่ะ
โว้นี่ครับ อันนี้คือวิถีพอเพียงของแท้
เออของแท้เลยมีทุกอย่างครับอ่า
โอ้มีทุกอย่างครับ
อ่าอยู่ถ้าเราขยันก็ไม่อดอยากครับอ่า
อ่า
พอกินพอไม่ได้ซื้อใครครับเออตามส่บายใจเรา
นั นเห็นไหมครับ
ถ้าเรามัวแต่จะไปขอซื้อเขากินอย่างนี้มันจะหาเงินที่ไหนก็เราก็พอเลี้ยงครอบครัวเราอยู่ที่บ้านบ้างอ่าเก็บเงินมั่งพอได้ไปส่งเออเออ
นี่แหละครับ น่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อนๆทุกคนไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ
เออ
ทางด้านนี้
ไปดูพริกครับ
มีพริก
พริกถ่ายพริกสวยนะน่ะลูกอ่ะ
นี่มะเขือพริก โอ้มีครบครับ นี่ครับพริก
มะเขือเยอะแยะ
ตะไคร้ในมือนะก็ตะไคร้วันนี้ผมจะได้ตะไคร้เป็นของฝากนะครับ
อ่าใช่ นี่เพื่อนอยากได้เลยเก็บให้ครับเก็บให้เพื่อน่
นี ตะไคร้มีพริกมะเขือ เรียกว่า นึกอยากกินอะไรเข้า
เข้ามาหาผมได้ครับผมไม่ให้ซื้อหรอกอ่าเข้ามาหาผมเลยครับคนไทยด้วยกันซื้อไม่ให้ซื้อครับ
สวนเรานี่คือกินได้หมด นี่แหละครับน้ำใจคนไทย
กินตามสบายเลยครับ
ทางด้านนู้นจะมีอะไรอีกมีบวบ
มีแปลงมีอะไรต้นก็มะกรูดก็มี
โอ้เดี๋ยวเราไปดูบวบบวบก็มีครับบวบ อันนี้เขาเรียกอะไรบวบหอม
หอม
โอ้มีครบครับ
ต้นหมูบวบและต้นอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกบวบงู
โอ้เยี่ยว
เออ นี่ครับ
มันไม่มันไม่ทันลิงอ่ะ
เอาลิงเยอะ
ลิงเวลามาเนี่ยนะ
ไม่หมดเพียงเท่านี้ครับข้างในยังมีอีกนะครับ
ครับ
ข้างในก็จะเป็นอ่ากะเพราควายหรือว่ายี่หร่า ปลูกไว้งดงามมากครับ
อ่าใบตะเภา
เสือใบนำหน่อยครับนำครับ
เภาแดงตะเภาขาว
เสือใบไปนำหน่อยครับ
อ่ะโอเคครับ
นี่
นี่ใบตะเภาแดงครับ
กะเพราแดง
นี่ใบตะเภาควาย
กะเพราควายมีครบครับ
ใบใหญ่ๆนี่ตะเภาควายครับ
อันนั้นก็เป็น
เป็นสมะระ
มะละผักไทร
เขาเอิ้นผักไส้ครับ
นี่มีครบครับทุกอย่าง
ผักไส้ อ่า นี่ก็ใบตะเภาควายเหมือนเดิมแหละครับ
โอ้นี่ครับ
แล้วต้นเหล้าไก่นี่ต้น
นี่มี
มะนาวอะไรนะ
อันนี้มะนาวจี๊ด
อ่ามีทุกอย่าง
มะนาวเล็กๆครับส้มจี๊ด
ถ้าเราอยากกินก็มาหาผมได้ครับไม่ได้ซื้อหรอกครับผมอยากแนะนำคนไทยคือว่ามาอยู่เมืองในก็อยู่บรูไนก็ช่างถ้าเราทำขยันเนี่ยก็ไม่อด ไม่อดตายแล้วก็ มีกินด้วยตลอดทุกวันเลยถ้าเราขยันทำนะ
นี่ครับ ถ้าเรามีเราก็ลด
อ่า อ่า
ลดประหยัดเงินไปได้ครับไม่ต้องไปซื้อเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับเราก็ เวลาเราเลิกงานมาเราเราไม่ทิ้งเวลาให้ว่างเปล่าแล้วไงเราจะปลูก่นี้ปลูกนั่นเรื่อยไปไงเออ
นี ครับ
จะ
ดีมากเลยครับ
เอออย่างนั้นแหละอ่า
เอาละครับสุดท้ายก็ถ้าใคร
ถ้าใครอยากมานะก็มาหาผมได้ครับไม่เป็นไรครับอ่าอ่าถ้ารู้จักผมนะ
อ่ามาหาเสือใบได้ครับ
อ่า ครับผม
แกก็จะมีแกไม่ขายครับเสือใบ
ครับไม่ขายแต่ผมบอกเวทมุกแล้วว่าใครรู้จักผมมาเอากินได้ผมยังบอกเพื่อน
อ่า
อ่าเนี่ย ผม
อ่ะครับเดี๋ยววันนี้ก็ขอลาเสือใบก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ
ครับสวัสดีครับโอเคครับ
ครับ ครับวันนี้ ช่วงกำนันเยี่ยมลูกบ้านก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้กำนันและเสือใบต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่า
แล้วเจอกันครับครั้งหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่ากำนันจะไปเยี่ยมบ้านใครครับ
ครับผม อ่า
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบาย